แต่ช่วงที่ฝนตกเนี่ยปัญหาที่เกิดคืออะไร ฝนลงมาใช่ไหมครับ น้ำมันเพิ่ม พอน้ำมันเพิ่มปุ๊บน้ำเขียวมันจะ drop นะครับ นะน้ำมันเพิ่มน้ำเขียวมัน drop หรือว่ามันไม่เป็นเลยนะครับ ก็คือน้ำน้ำมันเสียมันตกตะกอนนะครับ วิธีหลักการขั้นแรกเลยครับ ครับมดจากช่อง Korat Betta Farm นะครับ ช่วงนี้ก็เห็นเพื่อนๆหลายคนบ่นเกี่ยวกับการทำน้ำเขียว แล้วมันมันไม่บูมนะครับ น้ำเขียวไม่บูม ไรไม่บูมช่วงที่ฝนตกนะครับ ก็คือตอนแรกว่าจะทำวันอื่น แต่วันนี้ฝนตกพอดีเลยนะดูเห็นไหมแผ่นกระเบื้องก็ได้นะครับ อันนี้คือฝนตกอยู่นะครับโอเคมาตากล้องมานี่มา นี่ ดูบ่อน้ำเขียวนะครับ อันนี้คือน้ำเขียวที่ทำไว้ สี่วันนะครับ สี่วันที่แล้วนะครับ สีมันเข้มประมาณนี้ อันนี้สามวัน อันนี้สองวัน อันนี้ทำเมื่อวานนะครับ เดี๋ยวจะบอกว่า
อันนี้ทำเมื่อวาน
อ่า ใช่ นี่ทำเมื่อวานนะครับ เมื่อเช้ามีแดด ตอนนี้ฝนตกมาประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วเนาะ ประมาณหนึ่งสัปดาห์นะครับ ที่ฝนตก แล้วก็จริงๆก็ตอนแรกนะ ต้องบอกก่อนว่าตอนแรกมีปัญหากับการทำน้ำเขียวเหมือนกันนะครับ เพราะว่าสูตรที่ใช้ปริมาณน้ำที่ใช้เนี่ย เจอน้ำฝนลงมานะครับ ลงมาจากหลังคาบ้าน ไม่เป็นไร ไม่ต้องขึ้นก็ได้
ตรงมาตรงๆเลย
มันตกมาจากหลังคาบ้านก็คือ น้ำมันเต็มเลยนะครับ แล้วก็เลยมีการปรับเปลี่ยนที่วางถังเล็กน้อย แล้วก็ปรับสูตรนะครับ ก็คือที่ปรับสูตรที่เห็นหกถังตรงนี้ที่ทำมาครับ คนละสูตรกันหมดเลยนะครับ คนละสูตรกันหมดเลย แต่ว่าหลักการทฤษฎีคล้ายๆกัน แล้วมันก็ได้ผลพอสมควรนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะใส่สูตรเอาไว้ให้เป็นเป็นตัวหนังสือนะครับ เดี๋ยวเว้นที่ไว้นิดนึงนะ เว้นที่ตรงตรงไหนก็ได้เว้นไว้หน่อย ให้ใส่ตัวหนังสือนะครับ แต่ว่าหลักการหลักการคือว่าปกติผมจะใส่น้ำประมาณหกสิบลิตรนะครับ น้ำเนี่ยประมาณหกสิบลิตร ต่อน้ำเขียวหนึ่งถังนะครับ แต่ช่วงที่ฝนตกเนี่ยปัญหาที่เกิดคืออะไร ฝนลงมาใช่ไหมครับ น้ำมันเพิ่ม พอน้ำมันเพิ่มปุ๊บน้ำเขียวมันจะ drop นะครับ นะน้ำมันเพิ่มน้ำเขียวมัน drop หรือว่ามันไม่เป็นเลยนะครับ ก็คือน้ำน้ำมันเสียมันตกตะกอนนะครับ วิธีหลักการขั้นแรกเลยครับ ใส่น้ำให้เต็มครับ คือที่เห็นผมเนี่ย ไอ้ที่มันไม่เต็มก็คือ คน คนแล้วมันก็หกไปนะครับ แต่ว่าตอนที่ทำเนี่ยมันเต็มนะครับอย่างบ่อนี้ก็คือคนแล้วมันหกไป แล้วมันก็บางบ่อเนี่ยมันเต็มได้แค่นี้ครับ เพราะว่าพื้นมันไม่เสมอนะครับ ถ้าเกิดพื้นเสมอเสมออ่าบ่อนี้ตักไปใช้แล้ว บ่อนี้ตักไปใช้แล้วนะครับ มันเลยไม่เต็มนะครับ แต่ตอนนี้ทำคือติ่มๆเลยครับ เต็มๆเลยครับ ไม่ต้องกลัวมันล้นครับ มันล้นไม่เป็นไรนะครับ แล้วเราเพิ่มปริมาณปุ๋ยนะครับ เดี๋ยวผมบอกอัตราส่วน ถ้าเกิดเต็มถังเนี่ยมาประมาณร้อยลิตรนะครับ แล้วก็ ใส่อัตราส่วนตามที่บอกเนาะ การคนการอะไรยังเหมือนเดิมนะครับ หลักการของมันก็คือ เวลาที่ฝนตกลงมาครับ ฝนตกลงมาแล้วอ่ะ ถ้าเกิดเราใส่น้ำแค่ครึ่งเดียวนะครับ น้ำน้ำฝนมันก็จะขึ้นมาอีกครึ่งหนึ่งใช่ไหมครับ แล้ว เอ่อน้ำมันจะแยกชั้นกันชัดเจนนะครับ ถ้าเราไม่อยู่เราไม่ได้คนอะไรเงี้ยโอกาสที่มันจะเสียเยอะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราใส่น้ำให้มันเต็มไปเลยครับ เวลาฝนตกลงมาเนี่ย น้ำฝนหรือน้ำส่วนเกินนะครับ มันก็จะล้นออกนะครับ พอน้ำมันล้นออกปริมาณสารอาหารที่มันอยู่ในน้ำเขียวครับ มันก็ยังคงอยู่นะครับ มันก็ยังไม่ drop แต่ที่สำคัญครับ คือช่วงหน้าฝนเนี่ยต้องคนบ่อยกว่าเดิมนะครับ ต้องคนบ่อยกว่าเดิม ไม่งั้นมันจะมี แบบนี้ครับ ทิ้งไว้นานๆบางทีมันก็เน่าได้นะครับ โอเค เดี๋ยวตากล้องจะป่วยละนะครับ อย่าลืมถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้ช่อง Korat Betta Farm กันด้วย แล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆมีสูตรการทำน้ำเขียวอะไรดีๆนะครับ อย่าลืมมาแบ่งปันกันนะครับ ถ้าเกิดใครมีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมเข้าไปตอบแน่นอน สำหรับวันนี้ก็มาสั้นๆแค่นี้ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ